สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาชมแก้วมังกรอยู่สวนของแม่อ้อยเด้อค่ะ นี่จ้า กะบ่หลายดอกค่ะ พอได้เก็บกิน 3 ปีแล้วเด้อค่ะ ปลูกได้ 3 ปีแล้ว เบิ่งค่ะ แม่อ้อยพาย่างเบิ่ง จนห่านของมันห่างผุพังแล้วค่ะนี่ กำลังสิเริ่มเป็นดอก มันสิเป็นดอกช่วงเดือนพฤษภาค่ะ ถ้ามีฝน เริ่มมีฝน นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ไปเบิ่ง ห่างเบิดแล้วค่ะ นี่ อันก็เป็นหน่วยแล้ว นี่หน่วย หน่วยก็สิเริ่ม หน่วยก็สิบิดแล้วค่ะนี่ บ่ได้ฉีดยาหยังเด้ค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง เป็นแมง เป็นแผล ลางหน่วยนี่นกกินก่อนแล้ว เฮาค่อยได้กิน ค่ะ ย่างขึ้นไปเบิ่งใหม่ มีเท่านี้ล่ะค่ะ แถวนี้ นี่จ้ะ นี่รุ่นแรกเลยค่ะนี่ รุ่นแรกเลย มดแดง สะออนแต่ดอกมันล่ะค่ะ ดอกที่ทันได้หุบไหมค่ะ ดอกบักใหญ่ ถ้ามันบ่บานพร้อมกันเนาะค่ะ ตอนมันบานแม่อ้อยบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง บ่ทันมีเวลา อันนี้ก็คืออยู่สวนอยู่นาเด้ค่ะ นี่จ้ะ ดอกมันบะ นี่กำลังมีแมลงผสมเกสรซอย จ้ะ บานเทอเลย ก็สิมีบักสีดาพร้อมเด้ค่ะ นี่บักสีดาหุ่นใหญ่ค่ะ กำลังสิเป็นดอกคือกัน ถืกฝนค่ะ ว่างหันแล้งคัก นี่คนละป่าเด้ค่ะ กับอันอยู่หั้นค่ะ อันนี้ป่าแรก <coughs> มีอยู่ 10 กว่าต้นค่ะ เหลืออยู่ 10 กว่าต้นที่สมบูรณ์ หมู่นั้นแม่อ้อยก็เลยตัดออกเบิดค่ะ เอาพื้นที่ไปถ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพราะว่าปลูกอยู่พุ้นก็ปลูกหลายคือกันค่ะ ปลูกอยู่ทางนั้นเกือบ 200 ต้น นี่ค่ะ ต้นของมัน นี่กำลังสิเป็นดอก เป็นดอก เป็นดอก บักสีดานี่ถ้าเฮาดูแลดีนี่เป็นดอกเบิดปีเด้ค่ะ บ่คือผลไม้แนวอื่น อันนี้ล้มค่ะนี่ นี่ควายที่ได้บุค่ะ ควายมาหะมาห่าน สิได้ตัดออก นี่ค่ะหน่วยของมัน ก็ได้ห่อแล้ว แม่อ้อยก็สิเลือกเอาหน่วยที่มันสมบูรณ์ หน่วยนี้ก็สิเริ่มห่อแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาห่อมื้อแลง นี่จ้ะ นี่แหละค่ะ ผลผลิตในสวนของแม่อ้อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้มาดูแล ค่อยได้มาดูแลเลย อ่อนแก้วมังกรค่ะ นี่หน่วยพร้อมสิพอห่อค่ะ ทอเงินเหรียญ 5 เหรียญ 10 ทอเงินเหรียญ 10 ค่ะ แม่อ้อยก็สิเริ่มห่อได้ เวลาห่อก็สิเอาอันนี้มันออก เดี๋ยวเวลาห่อแม่อ้อยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ ช่อดอกของมัน เพื่อที่สิบ่ให้แมลงหรือมดมาอาศัยอยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดินไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ค่ะ แม่อ้อยก็ขอถ่ายให้เบิ่งเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ผลผลิตในสวนของแม่อ้อย ที่กำลังสิออกดอกออกผลค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่อ้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่อ้อยนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ